มาดามยุพยาบาลข้างบ้านนั้นมีปัญหาสุขภาพเชิญทางนี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามยุพยาบาลข้างบ้านค่ะ มาดามเป็นเพื่อนบ้านของคุณที่คุณสามารถปรึกษาปัญหาสุขภาพได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
้ ยินดีให้คำปรึกษามีปัญหาไม่ว่าเรื่องใด
เมื่อคุณมีแผลเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่คุณต้องการนั่นก็คือแผลหายไวๆ
ฝากคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลย
และไม่เกิดแผลเป็นถูกต้องไหมคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์มาดามยุพยาบาลข้างบ้า
วิธีการที่จะทำให้แผลหายไวนั้นมีหลายวิธีค่ะ แต่วิธีที่ช่วยให้แผลหายไววิธีหนึ่งที่จะเลี่ยงไม่ได้เลย
น
นั่นก็คือการเลือกใช้น้ำยาให้ถูกชนิดของแผล และการใช้น้ำยาให้ถูกต้องค่ะ วันนี้มาดามมีเทคนิคการใช้น้ำยาเบต้าดีนให้ถูกต้องและช่วยให้แผลหายไวมาฝากทุกคนกันค่ะ จะมีวิธีการใช้อย่างไร ตามมาดามมาเลยค่ะ น้ำยาเบต้าดีนจะมีคุณสมบัติในการลดเชื้อโรค เช่น เชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียต่างๆ จึงมีคุณสมบัติที่ดีในการใช้ทันทีหลังจากที่เกิดแผลใหม่ๆ หรือใช้ในแผลสดนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากเป็นแผลที่เรื้อรังนานแล้วนะคะ วิธีการเลือกใช้น้ำยาเบต้าดีน อาจจะต้องมีเทคนิคที่แตกต่างออกไปค่ะ เราจะมีวิธีการใช้น้ำยาเบต้าดีน ในกรณีที่ไม่ใช่แผลสดอย่างไร เพื่อที่จะให้เกิดผลดีและช่วยให้แผลหายไวค่ะ น้ำยาเบต้าดีนเป็นน้ำยาที่หาง่ายและราคาถูกนะคะ ส่วนใหญ่เรามักจะใช้กับแผลที่อาจจะมีเนื้อตาย หรือมีน้ำหนองน้ำเหลืองไหลออกมานะคะ เริ่มแรกเราก็เปิดเซตทำแผลนะคะ หลังจากนั้นเราก็เปิดแผลออกให้เรียบร้อย เช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำยาแอลกอฮอล์รอบๆแผลก่อนค่ะ โดยเช็ดวนออกรอบนอกเป็นวงกว้างประมาณ สามถึงห้า นิ้วนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของแผลและขนาดของแผลด้วยค่ะ เช็ดประมาณ สองสาม รอบนะคะ จนเรารู้สึกว่ารอบแผลนั้นสะอาดดีแล้วค่ะ แล้วเราก็มาเตรียมน้ำยาเบต้าดีนกันนะคะ โดยใช้น้ำเกลือผสมกับน้ำยาเบต้าดีน ซึ่งอาจจะใช้ปริมาณ หนึ่งต่อหนึ่ง แต่ในส่วนตัวของมาดาม มาดามใช้เพียงเล็กน้อยค่ะ ผสมน้ำยาให้เข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ก๊อซหนึ่งชิ้นชุบที่น้ำยา บิดให้หมาด แล้วนำไปแปะคลุมแผลไว้ ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ โดยเฉพาะบริเวณที่มีพวกสิ่งคัดหลั่งเช่น น้ำหนอง น้ำเหลือง หรือมีพวกเนื้อตายอยู่นะคะ เมื่อครบ สิบ นาทีแล้วเราก็หยิบออกเลยค่ะ เตรียมน้ำเกลือไว้สำหรับเช็ดทำความสะอาดแผลต่อค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้สำลีชุบน้ำเกลือเช็ดรอยคราบเบต้าดีนที่เราแพ็คไว้เมื่อสักครู่ออกให้หมดเลยนะคะ เช็ดให้สะอาดหมดจดเลยค่ะ เพื่อลดการระคายเคืองเนื้อเยื่อนะคะ ประโยชน์ของการแพ็คเบต้าดีนก็เพื่อที่จะช่วยลดปริมาณของเชื้อโรคนะคะ แต่ถ้าหากเราแพ็คทิ้งไว้นานๆ ก็อาจจะทำให้เนื้อเยื่อเกิดการระคายเคืองได้ค่ะ ดังนั้นหลังจากที่เราแพ็คไว้ประมาณ สิบ นาทีแล้ว เราต้องเช็ดทำความสะอาดออกนะคะ แล้วก็ใช้ก๊อซชุบน้ำเกลือแพ็คแผลไว้แทนค่ะ หลังจากนั้นก็ปิดด้วยก๊อซสะอาดเลยนะคะ ปิดด้วยพลาสเตอร์ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อควรระวังไม่ควรใช้ในกรณีที่มีเนื้อเยื่อสีแดงดีนะคะ เพราะจะทำให้เกิดการระคายเคือง อาจจะเกิดการงอกของเนื้อเยื่อได้ล่าช้าค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ดูคลิปนี้จบแล้ว มาดามเชื่อว่าทุกท่านจะใช้น้ำยาเบต้าดีนได้เหมาะสมกับชนิดของแผล และสามารถใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้มาดามมาโดยตลอดค่ะ หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามมาดามได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ต้องการสนับสนุนให้มาดามทำคลิปดีๆเช่นนี้อีก สามารถสนับสนุนได้ที่ Super Thanks หรือสมัครเป็นสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆค่ะ สำหรับวันนี้มาดามก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ